ดีทุกคนกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับเป็นการอ่าเพิ่มยอดไลค์นะครับของตัวโพสต์ Facebook กันนะครับแล้วก็เมื่อเราลงชื่อใช้งานมานะครับก็เจออ่าหน้าต่างแรกเลยนะครับก็ให้เรานะครับมาเลือกหมวดหมู่ก่อนนะว่าเราจะมาทำแพลตฟอร์มอะไรนะครับอย่างผมนะครับก็จะไปที่ อ่าตัวเพิ่มไลค์โพสต์นะครับเขาจะให้เราเลือกบริการนะครับเราก็เลือกบริการอ่าที่เราต้องการใช้งานได้เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเจอกับหัวข้อลิงก์นะครับตัวนี้ก็คือลิงก์โพสต์นั่นเองนะครับให้เราไปที่ตัวโพสต์นะอ่ากดไปที่วันเวลานะครับขออภัยนะครับจะเป็นตัวเวลานะอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์นำไปวางนะครับพอเราวางแล้วเนี่ยเราใส่จำนวนนะครับยอดไลค์ที่ต้องการจะเพิ่มไปได้เลยนะครับอ่ายอดไลค์เดิมมีอยู่ประมาณหกสิบห้าเนาะเดี๋ยวอันนี้ผมจะเพิ่มให้ดูเป็นขั้นต่ำแล้วกันนะครับสักสิบไลค์นะครับอ่าเมื่อเรากรอกจำนวนเสร็จแล้วนะครับตัวค่าใช้จ่ายนะครับก็จะคำนวณราคามาให้เรานะครับในส่วนนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับทุกคน อ่ายอดไลค์เดิมนะครับมีอยู่หกสิบห้าเนาะผมปั๊มไปสิบนะครับเดี๋ยวเราทำการ refresh ดูนะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับเป็นเจ็ดสิบแปดเลยนะครับขึ้นกันมาแบบรวดเร็วนะครับขึ้นกันแบบนี้เลยอ่าถ้าใครนะสนใจนะครับที่จะปั๊มยอดไลค์เปิดฟีดของตัวเองนะครับหรือว่าดันโพสต์นะก็เว็บไซต์ตัวนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมอ่าได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะก็สามารถกดมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ